เนาะถือโอกาสสวัสดีครับพี่น้องคุณผู้ฟังครับอยู่ทางทีวีด้วยนะครับมาแล้วมาเอาแนวไปไว้ มาเอาแนวไปวานยาวแนวขี่ข้านไปไว้ถ้าตื่นสวย เพื่อเราคนเท่านี้มีดีคนละทาพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ป่าอยู่น้ำก็ยังหูแกงหาง คนที่เป็นคนดีนี่มีศีลธรรมเป็นใหญ่จิตใจใสดังแก้วบ่หมองมัวคุณมั่ว บ่ได้หอนสับสอบ่ปากมอนินท่าไผบ่ได้เข่งเสียงดาคนทางบ้านบ่ได้พ่านหาเรื่องให้ชาวเมืองดอกลำบากบ่ได้ออกปากเว้าคำสมเสียดสีสุดที่ยินดีด้วยมยาตนคมเพลินสมควรเอื่นว่าเว้าเป็นคนหูดอกพอผู้ดีนะครับขอต้อนรับเข้าสู่กับบรรยากาศแห่งความสุขความสนุกสนานนะครับทางทีวีบุญมาทีวีด้วยขอบคุณทาง Facebook ด้วยนะครับที่เข้ามาชมแล้วก็ยังมี ช่วยกันแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับโอ้ยจะเป็นดีหลายนะครับ FC บาบุญมากก็ได้ทางบุญมาทีวีเนาะในทาง Facebook ก็พิมพ์คำว่าบุญมาทีวี67ก็สามารถ on air ออกอากาศพร้อมกันนะครับโทรศัพท์กะตามหน้าจอเลยครับโทรกันมาครับรับสาย on air หน้าไม่รูปแบบสดๆครับวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ครับ ลืมยังครับ โอ้ตื่นแต่เช้ามาตั้งแต่ ยังไม่ได้ทาแป้งอยู่ตัวนี้มาออกอากาศลืม <laughs> เป็นช่องเดียวครับที่รายการนี้ของเขาเป็นรายการสดแต่ว่า บ่หยังก่อนบ่มีสร้างแต่งหน้าบ่มีหยังครับทาแป้งฝุ่นลูบๆแล้วก็แล้วครับแต่ละคน บ่มี costume บ่มี ผู้ที่มาแต่งหน้าแต่งตาเขาเอาแบบสดๆเลยครับ แต่ว่าถ้าเจอตัวจริงแล้วเนี่ยจะรู้ว่า ทีมงานของเราจะหล่อกว่าในทีวีครับเพราะว่าอย่างไรทีในโทรทัศน์ในทีวีบ่มีสร้างแต่งหน้าบ่มีเอาแบบสดๆเลยนะครับ สดๆเลยนะครับนี่มือนี้ผมก็บ่ได้ทาแป้งแม้แต่หน่อยนึงลิปก็บ่ได้ทาลิปมันก็ได้นะครับเอาสดๆเลยนะครับเนาะสวัสดีครับผม
ฮัลโหล
ครับ
สวัสดีครับ
ครับบุญมากครับรอสายอยู่ครับ
ไอ้ที่อยู่จักราชมีขายบ่ครับสินค้าของคุณหนุ่มมานะครับ
จักราชใช่ไหมครับ
จักราชจังหวัดนครราชสีมา
จักราชนครราชสีมาครับมีครับ เดี๋ยวให้ทีมงานทางจักราชโทรหานะ สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับเมื่อคืนนี่ฝัน ว่าเจ้าของหัวล้านอยู่มื้อนี้ไหม แปลว่าจังได๋ไปล้านเมื่อไปเบิ่งหนังกินนั่นหลายเพราะหนังอัน กินสมัยโบราณน่ะนะที่ว่าเขาหัวล้านๆน่ะนะแล้วก็มีผมยาวๆ ขึ้นไปเจ้าของก็ฝันไปเมื่อคืนนี่หัวล้าน ล้านนี่เด้ล้านทั้งเมื่อกลมลงสิล้านเมื่อเลยไหมครับเป็นจังได ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหล
ครับผม
ฮัลโหล
ครับ
โอ้ย อันแม่นบุญมาทีวีบ่นี่
แม่แหละครับบุญมาทีวีแหละครับแม่นี่ครับผมบ่าวบุญมาบ่าวสายอยู่ครับผม
โอ้ยอยากสอบถามเรื่องยานี่นะ
เบิ้ง อาหารเสริมเพื่อสุขภาพครับคุณแม่อยู่อำเภอใดจังหวัดใดล่ะครับ
อยู่อันอำเภอสวีจังหวัดชุมพร
ชุมพรพุ่นน่ะป๊าดเบิ่งโทรทัศน์อยู่บ่ตอนนี้น่ะ
จ้ากำลังเบิ่งโทรทัศน์อยู่นี่ล่ะ
โอ้ยเห็นบ่าวมาเสื้อสีม่วงบ่เนี่ย ครับ
เห็นอยู่จ้า
เห็นอยู่ว่า <laughs> ครับผมชวีจังหวัดชุมพรว่าทีเดียวแม่อยากได้หยังล่ะจ๊ะ
อยากได้อัน ยาฉีดอัน
ฟาดโก
ทุเรียนเนี่ยนะป้าเอาโกอันสี
ฟาดโก
จังก็สีนั่นสองสีน่ะสีแดงกับสี
บุ ญมาฟาดโกนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานโทรหาเด้อครับผม ขอบคุณครับ
เรื่องอัน คันได้ส่งมานี่ และอันเงินเก็บเงินปลายทางหรือว่าส่งจังไดอยากสอบถามตรงนะ
เดี๋ยว แม่โอนเงินเข้าบริษัทรถก็ได้ครับโอนเงินเข้าบริษัทแล้วบริษัทจัดส่งให้เลยครับรับประกันครับถ้าเป็นซื้อของบริษัทแล้วบ่มีต้มตั๋ว แม่โอนเงินเข้ามาโลดเด้อครับ เดี๋ยวทางบริษัทเดี๋ยวทางบริษัทประสานไปมื้ออื่นมื้อนี้วันอาทิตย์นะแม่
อ๋อ
ครับเนาะ
อาจจะ
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
โอ้ยเบิ่งโทรทัศน์หลายเดือนแล้วเนาะมันสนใจน่ะนะ
จ้า ความหมายเหรอนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวสิมาฉีดทุเรียนนี่นะ
โอ้เรื่องของเรื่องว่าเท่าไปครับได้ครับขอบคุณครับแม่ครับสวัสดีครับขอบคุณครับเอา
จ้า
จากพี่น้องจากชุมพรสิทธิทุเรียนกับง่ามประโทษแหละเนาะคักปันยังสวัสดีครับผม บุญมาทีวีครับ
ครับ
ว่าจังไหนครับ
แต่ยังไม่โทรมาเลยเนี่ย
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่อำเภอวิเชียรบุรีครับจะถามว่าโรคฟัดโปโรคนั่นนะครับฝาแดงฝาเหลืองครับ
วิเชียรบุรีเป็นยังไงเนาะพี่น้องทางวิเชียรบุรีคือจังมิดมีซีซ่อนแท้
เป็น10สายแล้วเนี่ย10สายแล้ว เนี่ยผมมานั่งดู เป็นนั่งดูโทรทัศน์อยู่นั่นอยู่เลยนะครับเนี่ย
ครับครับเดี๋ยวตามให้อีกรอบหนึ่งเด้อทางวิเชียรบุรีเนาะครับ
ครับครับผม
ครับแป๊บหนึ่งครับพายุไก่พ่อใหญ่หมานพ่อใหญ่แม่ใหญ่แดงบอกให้เนี่ยครับวิเชียรบุรี นะครับให้โทรกลับลูกค้าน้อยลูกค้ารอแล้วรอเล่า บัดย่ำขายบ่ได้ก็จมอยู่ก็ขายบ่ดีแท้บ้าวช่วงนี้อยู่ครับเพราะนั้นบัดลูกค้าโทรมา8รอบแล้วละว่าครับ ไม่ยอมรับสายบ่ยอมโทรกลับลูกค้าอยู่ ขันจมว่าขายบ่ดีนี่จมคักขนาดเราครับขันย่ำลูกค้ามาผัดบ่โทรกลับสวัสดีครับ
ฮัลโหลฮัลโหลจ้าใช่ด็อกเตอร์ป่ะคะ
ครับผมบุญมาพันดวงครับ
ด็อกเตอร์คะผู้ใหญ่ฮิโน่เขาทำว่าจะทำหนังอะค่ะเมื่อไหร่จะได้ดูคะ
หนังเรื่องอย่างน้อเราเฮ็ดหนังเข้มตัวซุมื้อเนี่ย
เสือสมิงอะจ้า
อ๋อเสือสมยีอันบ่
จ้า
เสือสมยี ก็ทำอยู่ครับมันยังหาป่าดงดิบไม่ได้ตอนนี้นะ
โอ้เหรอจ้า
มันติดโควิดแต่ว่ากำลังจะไปถ่ายทำมัน ไม่ได้ติดโควิดหรอกแต่มันติดอันยุงไล่กัดก่อนนะครับ
อ่า
ไข้เลือดออกก่อน ก็เลยหยุดติไว้ก่อนมาสั่นเด้ความหมายก็ได้ ครับ
จ้า
ครับสวัสดี
ด็อกเตอร์เลิศหล่อเนาะด็อกเตอร์เนาะนั่งดูโทรทัศน์อยู่สิ
ขอบคุณครับแป้งกับบริท่าได้นี่ส่วนสิท่าแป้งสิซ้ำใดเอาครับขอบคุณครับ
จ้าด็อกเตอร์
สวัสดีจ้าขอบคุณครับย่องกันเจ้าของเองนี่ละสวัสดีครับ
โลครับว่านี่ใช่เบอร์บุญมาพันดวงครับ
ใช่ครับบุญมาพันดวงพูดอยู่ครับผม
ว่าจะสร้างยาสีฟันหน่อยครับ4 หลอด
อยู่ที่ไหน
ไอ้บ้านผมนะ
บ้านอยู่ที่ไหน
อยู่นครปฐมครับ
นครธมเนาะอ๋อ อำเภออะไรครับสามพรานหรืออำเภอ
อำเภอดอนตูม
ดอนตุมนครธมเนาะ นครปฐม ได้ครับเดี๋ยวให้บ้าวลำเปาโทรหานะครับ
ครับไอ้พี่ครับตอนนั้นโทรติดต่อไปแล้วเห็นบอกจะโทรติดต่อกลับมาอีกเบอร์หนึ่งอ่ะ
อ๋อ
เงียบหายไปเลย
ล่ะครับไม่รู้เป็นไรนะเบาลำเปาภาวะแต่โควิดตอนนี้นะครับจมมุมๆไปผู้เดียวครับจะเป็นยังครับซูมือนี่ ครับเดี๋ยวถามให้เด้อครับ สวัสดีครับเดี๋ยวถามเบาลำเปาให้นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับย่างไปกระจมไปอยู่ผู้เดียวยังเป็นอย่างไรตั้งแต่โควิดเป็นต้นมาเนี่ยครับเบาลำเปาก็ได้เอาครับโทษกับลูกค้าในเด้อลำเปาเอ้ย นะครับเอาขอบคุณอย่างสูงกันแล้วกันครับ0894223471ครับ0803249222นะครับขอบคุณหลายๆนะครับโอ้โทรศัพท์ทางคอมเมนต์ทาง ดูทาง Facebook ก็เยอะนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยแชร์นะครับ บ้าวบุญสอน บอกว่าสวัสดีครับวสันครับบุญสอน แล้วก็คุณวันชนะ นิมิตดีมีสุขน้ำพองตอนนี้ฝนตกนะฮะ บึงการกระตกครับอยู่ข้างนอกตกแห้งครับตอนนี้บึงการฝนก็ตกนะครับสวัสดีครับ
บุญมาบ่
แม่ละครับบุญมาละแม่ตัวเป็นเปลี่ยนเลยเด้ ครับ
กำลังฟังอยู่อันว่าอยากถามว่าอันฟันโถกับอัน ยาฆ่าเชื้อน่ะมันฉีดบักพริกได้บ่
โอ้ยก็ได้แล้วเนาะครับยังว่าฉีดว่าได้เสาไฟฟ้ายังวะเสียเวลาซื่อๆทุกอย่างฉีดได้หมดครับ
บ่เป็นหยัง
อย่าไปฉีดเสาไฟฟ้าก็แล้วกันแม่ ครับได้หมดฉีด
เสาไฟฟ้า
เออ
เสาไฟฟ้าฉีดบ่โลดเนาะ
บ่ <laughs> เอ้ยเนาะ
ฉีดได้เดี๋ยวโอ้หน่วยไงงามดีๆหมดว่า
จ้าขอบคุณครับขอบคุณครับ จ้า
มันตกกันเลยฉีดบ่ได้หรอก
จ้าครับคุณแม่ครับขอบคุณครับสวัสดีจ้าบาวเซลเรียนเป็นสารแม่พ่อได้หัวได้มวนกันสวัสดีครับผมบุญมาครับพูดสายอยู่ครับ
อยากสอบถามยาสีฟัน
ถามว่ายังไงครับ
อยู่ระยองมีจำหน่ายไหมคะ
อ๋อระยองมีครับผม
อยู่ตรงไหนคะ
เดี๋ยวผมให้ตัวแทนทางระยองโทรกลับตอนนี้ดูทีวีหรือฟังวิทยุครับ ดู Facebook
ดู ทาง YouTube จ้ะ
ดูทาง YouTube อ๋อขอบคุณครับ สวัสดีครับขอบคุณครับเดี๋ยวให้ทางระยองโทรกลับนะ
จ้ะ
สายต่อไปครับสวัสดีครับผมบุญมากครับ
ศูนย์นั้นน้ำสาลาแดงอยู่ปทุมราชนี่บ่ครับ
ปทุมราชวงศาบ่พ่อ
ครับ
มีละเนาะปทุมราช ปทุมราชนี่ขึ้นกับอำนาจเจริญนี่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
ปทุมราชวงศาครับเดี๋ยวให้ตัวแทนทางปทุมราชโทรกลับอีพ่อเด้อ
ครับครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สายต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
บ่ได้สั่งของเด้อค่ะเพราะว่าใส่น้ำเบาแจกประจำอยู่โพนทองนี่เขาไปซื้อ
อ๋อครับครับครับอยู่กับเบาแจ็คเนาะ ครับใส่กระเบาแจ็คประจำ
จ้าอยู่กับเบาแจกเบิดก็ไปซื้อเอาเพราะว่ามันใกล้ๆกันกับบ้าน
ครับ อืม
ยายโทรมาว่า
ครับ
ไอ้ให้ธรรมะจักคำสองคำมาซั่นดอก
ทำมาเอาคุณยายบอกเลยครับ
อ๋อ ขอโทษด้วยค่ะกะหาผิดพลาด ถึงวันพระเราพากันไปวัด
นะครับ อืม
ปฏิบัติศีลธรรมนำวิถี
อืม
หมั่นสวดมนต์ภาวนาหาความดี
ครับ
ไม่กี่ปีก็จะพรากจากกันไป
แม่นแล้ว
อย่าประมาทขาดศีลธรรมคำสอนพระ
ถูกต้อง
อย่าสละลงทุนทำบุญไว้
แม่นแล้วครับสะสม
ชาตินี้ชาติหน้าหรือชาติไหน
ครับ
ต้องอย่างใจให้ผาสุกทุกคืนวัน
สาธ
เพราะว่ามื้ออื่นมันเป็นวันพระเนาะค่ะเนาะ
ุ โอ้มื้อนี้วันศีลน้อยบ่แม่
แม่นมื้อนี้วันศีลน้อยมื้ออื่นเป็นวันพระ
มื้อวันพระ โอ้ครับครับผม
โทรไปหาพ่อบุญมาเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นก็บ่ได้รับจักเที่ยมีแต่แฟนนี่
เพิ่นยากครับแม่เอ้ยจักอันใดเป็นอันใดแต่ละมื้อแต่ละเว็น
มอบให้คุณยายทุกๆคนเด้อค่ะอันนี้ออักวิทยุหรือออกโทรทัศน์คะ
คร บ ออกฮอด YouTube ออกฮอด Facebook ออกฮอดวิทยุโทรทัศน์เหลือแต่ตู้เย็นบ่ได้ออกแม่ตอนนี้กับพัดลมอืม
โอ้ <laughs>
อืม <laughs> ครับผม ครับสวัสดีจ้า
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะอยู่ดีเพิ่นหลับเพิ่นย่องเบิดแล้วยายเลยบ่ย่องดอกยายให้ธรรมะคติธรรมซื่อๆ
คุณแม่ครับ จ้า ขอบคุณครับ จ้าคุณแม่คุณยายครับขอบคุณหลายๆเด้อ
จ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับคุณยายนะฮักเนาะโทรมาบอกวันพระ สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
ครับผม
คุณแม่ยายครับขอบคุณหลายๆเด้อ
ฮัลโหลครับ
ขอบคุณมากว่าเลย ครับ
ครับผมบุญมากครับ
ครับคุณยายนะฮะเนาะโทรมาบอก
โอ้เปิดวิทีวีดังโทรทัศน์ดังเสียออกช้ากว่านิดหนึ่งครับเบาไก่คัมภีระสบายดีครับท่านประธาน สบายดีครับคุณลำไยแสนจันทร์ทาง Facebook นะครับบอกว่าสวัสดีจ้าฝนตกปยาทั้งน้องหานตกอยู่จ้าแต่บ่แห้งจ้าลินินแห้งเติมครับบึงการเมื่อกี้เนี่ย นะจนว่าในห้องวิทยุนี่ฝน เสียงฝนเข้าวิทยุเลยนะครับและคุณ อุสรายุทธบ่เนี่ยครับสวัสดีครับวสันนะครับขอบคุณครับ คุณไม้ห้วยแถลง เมื่อแถลงเนาะครับหานโยหานโกรธา สวัสดีครับรับฟังอยู่นะครับขอบคุณครับกุ๊ดไนท์สุขบันเทิงพนมดงรักเบิงอยู่ได้จารูปรออิลีจาขอบคุณครับ เฮ้ยย่องกันซอกนะกับได้ท่าแป้งเลยอนันตาอนันตานะครับสวัสดีครับชอบมากครับช่องนี้ ฝากเป็นกำลังใจกับช่องนี้นะครับมีหลากหลายให้พี่น้องได้ชมได้เบิ่งกันนะครับแล้วก็คุณ วันชนะนิมิตดีมีสุขนะครับสวัสดีครับผมนะครับวันนี้วันอาทิตย์พักผ่อนอยู่บ้านเปิดทีวีชมบุญมาทีวี Psi ช่อง 67 หรือทางเพจ Facebook ได้นะครับสวัสดีครับผมบุญมาครับ
ฮัลโหลค่ะ
ครับผม
อันนี้ถามเขาว่าไง
มาพันดวงใช่ไหมครับ
ครับบุญมาครับ
มาพันดวงใช่ไหม
บุญมาพันดวงใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับตัวเป็นๆเลยแม่
ตัวเป็นหนึ่งไหม
<laughs> ว่าจังไหนครับ
อยากจะถามว่า
ถามว่าไง
ที่นี่จำหน่ายยาตาไหม
เป็นอาหารเสริมดูแลส่วนตรงตา BI Star ครับ คุณแม่อยู่ที่อำเภอจังหวัด
สมุนไพร
เอาอย่างนี้คุณแม่อยู่ที่ไหนครับเดี๋ยวให้ทีมงานโทรกลับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอยู่ไหนครับ
นี่อยู่บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์อำเภอ
อำเภอเมืองเลยครับ
โอ้อำเภอเมืองบุรีรัมย์นะฮะอยากได้อะไรครับ BI Star เนาะครับอาหารเสริม
แม่นางจะได้อะไรแม่นางจะได้อะไร
ที่รักษา
BI Star เนาะแม่นาง
ตาครับ
ครับผมได้ครับแม่นางครับเดี๋ยวให้ทีมงานทางบุรีรัมย์โทรกลับกันแล้วกันนะครับขอบคุณครับ แป้งนะแป้งแป้งสวัสดีค่ะอยู่มุกดาหารจ้ามุกดาหารฝนตกบนนะคุณแป้ง คุณอมราบุญยรัตพันธ์ สวัสดีครับคุณบุญมากสั่งสบู่ล้างหน้า3ก้อน ถูโต3ก้อนยาสีเขียว2หลอดเกือบเดือนแล้วบ่มีผู้ใดส่งจากเพชรบูรณ์ ห่วยคือขี่ไล่ไทยเปียแท้ อำเภอเมืองบ่เพชรบูรณ์นี่ฮะ เอาเดี๋ยวสิถามทีมงานทางเพชรบูรณ์ให้ด้วยครับคุณ อมราครับสวัสดีครับผม
โห
สวัสดีครับบุญมาพันดวงพูดอยู่ครับ
น้องกีนี่ขาน้องกีไหม
น้องกีครับเบาเสียงสร้างครับทางน้องกีครับผม อยากได้อะไรครับ
ก็ผมก็คอ ก็ทัก
เดี๋ยวผมให้ทางน้องกีโทรกลับเด้อครับคุณพ่อเสียงห้ามกันนะครับเบิ้งทางโทรทัศน์เนาะ ครับครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ทำทีมงานทางน้องกีโทรกลับนะครับขอบคุณหลายๆครับ0894223471ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผม
สั่งแต่แดงเมื่อวานนี้ยังไม่มาส่งเลยวันนี้
สั่งสาหร่ายแดงนะครับ อยู่ที่อำเภอ
คิมหนมคิม
อำเภออย่างครับคุณแม่
อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์
ชุมพล
ตำบลเมืองบัว
ตำบลเมืองบัวชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์เนาะ ครับได้ครับเดี๋ยวผมตามให้อีกรอบนึงได้เสนอต้องขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นะขอบคุณหลายครับทั้งนอกทั้งลมทั้งฝนครับทั้งฟ้าห้อง นะครับโอ้ยเป็นน้ำเปิดมาล่ำอุบลแล้วครับฟ้าหรือห้อง เปิดคมสอนเอิ้นหาฟ้าเด้อโอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้ามันก็แม่นแล้วเนาะ จริงๆแล้วห้ามเปิดยามนี้เด้อต้องไปเปิดน้ำคนละอย่างฤดูกาลนี้ฤดูฝนฟ้ามาเนาะ <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกสายครับทั้งหน้าไมค์หลังไมค์ด้วยนะครับสวัสดีครับผมบุญมาพันดวงครับ ได้ยินป่ะครับ ฟังจากโทรศัพท์นะครับค่อยไม่งงนะฮะเวลาโทรมา พร้อมแล้วครับที่จะบรรยายข่าวนะครับให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับกับบ่าวเขากำ นะอยู่ทาง รอนะครับมาจากทางสมุทรปราการนะครับเดี๋ยวบ่าวมาขออนุญาตพักนะฝนกระตกครับไปกินข้าวเที่ยงกันก่อนนะครับเดี๋ยวพอกันในช่วงถัดไปนะครับพักกันสักครู่ครับ